สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Man of the Match ไม่พลาด มึงไปนอนไป
เออ
ไม่พลาดขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวด้วยที่
มึงไปนอนก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่ง
เฮ้ยไม่ใช่คู่นี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยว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 อันนี้น้อง อันนี้น้องน้องเ
อ๋อ
ไหนแหวนคุณอยู่ไหนทำไมคุณไม่ใส่แหวนคุณเป็นคนอย่างนี้ได้ยังไง
อง
ไม่เราคิดเป็นน้องไอ้นี่ไม่แน่
ของบางอย่าง เออ <laughs> ไม่ได้ดิรู้จักกันนานมากแล้ว
ไอ้นี่ไม่แน่ไอ้นี่ไม่แน่ใช่
ไม่เพิ่งแต่งงานแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเป็นคนดีแล้วเออ
ของ ใช่ ทำไมอะคะดานโยเมื่อก่อนเขาไม่เป็นคนดีเหรอะคะ
โอ้โหเมื่อก่อนไม่ดีเลย
โอ้ตายแล้ว
ไอ้ที่เมื่อกี้ก่อนเข้ามาแม่แม่งแต่งงานแม่งกอดกันเข้ามาแม่งด่ากันอีกแล้ว
เฮ้ยกูรักมึงมากขอบใจมากเพื่อนที่มึงมางานกู
เออ
แล้วตอนนี้
กูซึ้งใจมากตัวไอ้สัตว์มึงไอ้ที่ระ
แล้วตอนนี้
เออ
ด่ากูแล้ว
บอกแล้วเดี๋ยวจะเกิดคู่จิ้นคู่ใหม่ในวงการกีฬา โยยุย
เต็ม
ยังไง
เฮ้ย
ตัวเต็มตัวเต็มตัว
ต้องมาแฮชแท็กเนี้ย โยยุยมาแล้วแน่นอน
โยยุยนะ
ก็ได้นะ
ใช่ใช่จริงๆ
เฮ้ยขอโทษทีขอโทษทีพอดีผมแต่งงานแล้ว
อื
เออ สุดยอด
ม
สุดยอด
สายตามึงมันหลอกไม่ได้ไง
เออ ไม่แล้วตัวเองโชว์แหวนแล้วมาถามว่าไม่ทำไมไม่โชว์แหวนบางอย่างมีไว้ใช้ไม่ได้มีไว้โชว์ค่ะ
อืมทำไม
โทษที
เดี๋ยว
เออเรา
อืม
ผม
นี่
มีไว้ใช้
เจ็บ
ผมแต่งก็ยังไม่ต้องใส่เลยแหวน
เออ ใช่ไหมเออเนี่ย
เออไม่ต้องแต่ง
มึงไม่ใส่ตั้งแต่วันที่
ลูกนี่ดูลูกสองนี่
วันนี้แต่งพรุ่งนี้มึงไม่ใส่แล้วมึง
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
จริง
ไอ้ฮิตจะต้องไม่ต้องต้องให้ไม่ใครใครรู้อ่ะ
ไม่เมียกูนะ ดานโยไม่ต้องใส่แหวนมึงจ่ายค่าบัตรให้ครบแค่นั้นเอง
เออ เออ
บัตรเครดิต
เออ
แหวนช่างมัน
เออ วันนั้นหลายคนน่าจะดูผ่านไลฟ์อะเพราะว่าพี่ซอดีมากที่แบบมีมีไลฟ์งานแต่งด้วย
ใช่ ใช่
เออเห็นบรรยากาศ
ผมไลฟ์ใน Facebook เลยอ่ะ
กูมารู้ว่ามีไลฟ์
เออ
สุดยอด
ตกใจเลยที่วันนั้นยืนแดกซี่โครงกันทีมเก้าเก้า ฟืบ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  จับฉลากชิบหาย
ไอ้เหี้ยเลอะเลอะปากหมดแล้ว
โอ้โหแล้วก็พี่แท่งก็มาพี่แท่งก็น่ารักเฮ้ยดารามาเยอะ
อ่า
โอ้ยแต่น่ารักมากคุณดาราหลายคนแบบโหน่ารักมากคือบางค่นก็เฮ้ยเดี๋ยวเช็คคิวให้นะไม่ไม่ไม่รู้ว่ามาไม่ติดงานหรือเปล่าเงี้ยแต่ไม่ได้ตอบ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 รับอ่ะแต่มาทุกคน
ใช เออเออ เฮ้ย คุณเจนี่เทียนยังมา
ใช่โหพี่เจนี่แบบเขารักน่ารักกับผมมากโหผมรักเขามากเลย
เออ
พี่ตูนมา
แบบ เขาไม่เคยปฏิเสธเลยอ่ะพี่ตูนอย่างเงี้ย
เออ ก็ก็ตอนที่แบบต่อแถวถ่ายรูปอะคิดในใจเล่นคือลง story ว่าถ้าระเบิดลงงานเนี้ย
อืม
ก็คือไปกันทั้ง
ไป
ไป
ไปหมด
วงการนะ
ไปไปเลยไป
วงการ
ไม่แต่น่าลงพวกนักพากย์
เออใช่ใช่
เออ
แม่งได้ไปหมด
เออก็ได้ผ้าอยู่น้ำหมวกก็ตาย
บัดกูไม่ได้คิดว่าคนรักมึงขนาดนี้นะเออเออใช่จริง
นัก
ฟังดูแปลก
โอ้โหดูแปลกๆมากเลย
มันน่าจะรักแค่สัปดาห์นี้มึงเชื่อเหอะ
เออใช่
เออ
สัปดาห์หน้า
เดี๋ยวกลับมาด่าแล้ว
เดี๋ยวนะ
อันนี้คือมันมันมันกำลังแปลกใจว่าเฮ้ยคนเยอะขนาดนั้นได้ยังไงเพราะ
สัปดาห์หน้าก็กลับมาด่าแล้ว
เออ
คนอย่างกูไม่น่ามีคน
เออ เออใช่ทุกครั้งโดนด่า
ๆเขาจ้างไปเขาจ้าง
น่าจะนะ
เออทุกคนกูจ่ายคนอะไร
อ๋อเหรอ
แล้วเอาตังค์ไหนจ้าง
อะไร
มึงใจเท่าไหร่วะ
ตังค์ซองมึงอะ
<laughs> เออ
แฮชแท็กตามเพื่อนเกสเนี่ย
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยทำไม
มันรู้จริง
ทำไมอ่ะ
คุณรู้ป่ะผมพูดเผยรายการแรกนะ
มึง
อ่าอ่าอ่า
เกตเล่นบอลอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึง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 มึงพูดทุกที่ได้สัตว์
เกต
มึงแข่งทุกที่ได้ที่ไม่ใช่รายการแรก
เกตได้อยู่ศิลปกรรมนะเล่น
เออ
เออ
บอลแพ้ผมเด็กนิเทศนะ
นี
แพ้เด็กนิ่เทศก็ทุกวันนี้ก็ยังยังคงแค้นอยู่ก็
อ่ะ
กูแปลว่าเอาทางสายนี้แหละไม่งั้นก็พี่หมื่นก็เสร็จกูอะเกต
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเล่นไปขุนหลวงท้ายซอย
อ้าวเฮียไม่ได้ดูด้วยผิด
ใช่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 
มึงมั่วเรื่อง
เขาถามว่า สักวีกอะได้ไหมครับเอาขุนหลวงท้ายสามมาได้ไหมคุณสามารถเชิญได้ไหม
เฮ้ยเขาสนิทอยู่
เฮ้ยไม่ผมเคยอย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ช่องเก่าอ่ะเออ
อ่ะ อ่ะ
ที่คุยกันเนี่ยคือมันก็อยากเกต
ช่องไหนช่องไหน
ไม่ต้องถามไอ้สัตว์
กูถามเฉย
ไอ้เหี้ยช่องสี่ไปคุณพรมมั้งไอ้เหี้ย
ช่องนนช่องนนช่องนนทรีมั้งไอ้เหี้ยเขามา
ไม่คือตอนแรกเกตเขาบอกเขาอยากทำรายการเนี่ยท้อเกี่ยวกับฟุตบอล
อ่าอ่าเกฟแฟนแมนยู
ผมบอกผมบอก
อ่ะ
ผมบอกได้ได้เดี๋ยวทำให้และที่นู่นก็ไม่เกิดขึ้นไอ้เหี้ยนั่นก็ไม่เคยทำอะไรเลยแล้วก็พอเสร็จปุ๊บอ่ะมาตรงนี้เดี๋ยวกูจะทำตรงนี้เองออฟฟิศกูเสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปทำเดี๋ยวให้เกตมาทำเดี๋ยวจะเชิญมันมาเลยให้มีรายการนึงเป็นของมันของเราเลยคุยกันอย่างนี้
อ่ะ อ่ะ
อ่า
ลองดูที่มันจะเอาไหม ไม่เอาก็เรื่องแม่ง
แล้วเราจะเกิดขึ้นใน Man of the Match ไหมฮะมีไหม
เป็นไปได้เป็นไปได้
เอางี้ถ้าเกตมาแล้วกูกับดานโยต้องออกมึงเอาใครออก
ขอดูคิวก่อน
เออ
เอามึงสองคนออก
คือจริงๆอะคุณดานโยอ่ะเคยเจอคุณดานโยนะจริงๆสมัยตอนนั้นเนี่ยเล่นเมืองทองแล้วยุ้ยอ่ะเป็นวิหกเกิร์ลของ
เออ
ที โอที
ทีโอ ทีเออสมัยก่อน
สมัยก่อนอ่ะคือคุณดานโยเล่นประมาณสักช่วงช่วงนั้นน่ะคือยุ้ยเป็นทีโอที
ช่วงนั้นมันยังเด็กๆอ่ะถ้าไม่โกงอายุมา
ยุ้ยเป็นวิหกเกิร์ลตอนนั้นปีสองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด
อ่
โอ้โ
คุณดานโยเล่น
า
หใช่เล่นอยู่
เมืองทองแล้ว แล้วตอนนั้นน่ะสนามเหย้าของ ที โอ ที อ่ะก็คือไปใช้ที่เมืองทอง
อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่ในช่วงนั้นคือ
คุณดานโยจำได้ไหมแมตช์สุดท้ายที่ทีมคุณได้แชมป์มาแล้วคุณมาเล่นก็คือในเขาบอกว่า ที โอ ที เป็นเจ้าบ้านแต่เล่นที่
อืม
อ่า
เมืองทองแล้วอ้ำพัชราภาลง
อืม
เฮ้ย
เฮลิคอปเตอร์ลงมา
อ่ะจำได้แล้ว
อ่าอ่าจำได้จำ
แล้วเชิญถ้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
ได้อ่า
ใช่
อ่าเป็นพี่ช่วงนั้นเหรอ
ใช่เป็น
เขาเป็นแบบแบบเหมือนเหมือน
เขาเขาจำหนุ่มไม่ได้ไม่แปลกหรอก
จำไม่ได้
ไม่ไม่
ใช่
เหมือนเหมือนดีว่าของเมืองทองนึกออกไหมมีผู้หญิงอยู่ข้างสนามอ่ะ
จำได้เพราะว่าจำได้เอ เออ
เออเหมือนดีว่า
แต่ว่าแน่นอน
ไม่เราเข้าไปจีบไปจีบสาววีหกวะ
นั้นนะเอนี่ลงมา อะไรนะ
ไม่มีไม่มีคือเอาง่ายๆ
ไม่มีคือไม่มีจีบหรือไม่มีใครเอาหรือไง
ไม่มีใครเอา <laughs> เข้าได้นะ
เพิ่งผ่านวันเกิดคุณดานโยมานะสิบเอ็ด สิบเอ็ดที่ผ่านมาใช่
ใช่
ใช
ไหมเอ
ใช่
่
อต้อง happy birthday คุณดานโยย้อนหลังด้วยนะ
เกิดวันไหนอายุ อ่ะ
ถามดิ
คะ
ขอบคุณครับผม
ทายแดนโยว่าอายุเท่าไหร่ดีกว่าทายมาว่า
อายุเท่าไหร่ถามอายุจริง
เออ
อายุเท่าไหร่
อายุจริงเท่าไหร่เอาจริง
อายุอายุจริงนะ
เออ
เอาเมียลูกพร้อมด้วยเหรอ
อยู่เป็นชาย
ใช่
ใช่หรอ
ก็พูดอายุจริงอยู่แล้วไม่มีพร้อม
ยุ้ยว่าคุณดานโยรุ่นเดียวกับยุ้ย
มี คืออายุเท่าไหร่
สี่สิบเจ็ด
โอ้โห
โคตรโหดเลย
ยุ้ยแก่ขนาดนี้น้องพี่
ไม่ขนาดนั้น
หน้าแก่ขนาดนี้เลยเหรอ
สามสามสามสี่
เกิน
เออ
สามสามสามสี่เมื่อประมาณสักเจ็ดเจ็ดปีที่แล้ว
กี่ปี
หกเจ็ดหกสองสี่
โหดมาก
โอ้
แต่ยิดเหรอคะ
หกสิบเจ็ดหกสิบสองไอ้ดำมึงขนาดนั้นเลยวะ
หก สามเก้า
ดูดิดูดิดูเนี่ย
เข้าเข้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยถ้าเก้าถ้าเก้าเก้าไม่ใช่มนุษย์เลยไอ้เหี้ย
โคตรโหดเลยอ่ะ
เข้าเข้า
เฮีย
โหดเลยขนาดนั้นอ่ะ
ถ้าเก้าเก้า
ไอ้เหี้ยหนึ่ง
โอ้โหไอ้สัตว์ร้อยสี่สี่
หนึ่งสี่สี่นี่รุ่นรุ่นคริสเตียนไหมไอ้เหี้ย
โอ้ยสัตว์โทษนะคนหรือกอลัมน์ไอ้
โอ้โห
เก้าร้อย
เหี้ย
เออเข้าร้อยพ่อมึงไอ้เหี้ย
เหี้ย
พ่อมึงอะ
เข้าไงเหี้ย
โคตรโหดเลยอ่ะ
ไอ้มึงด่าแฟนรายการเหรอ
ขอโทษนะ
เพจเมืองทองลงสามสิบเจ็ด
เออ
นะครับเพจ
กูถูกครับถูกถูก
เฮ้ย
โอ้ย
นึกว่าหลอกต้นสังกัด
มึงจะตกใจทำไมวะ
ตอนมีสามสิบห้าอยู่เลยไปจ่ายไอ้เหี้ยอะไรสามสิบเจ็ดอะไรแล้ว
กูถามมึงจริงๆมึงเป็นอะไรกับอายุกูวะ กูพูดโทษไหนก็มึงตกใจมันเจอผีไอ้บ้าหรือเปล่า
อ่ะอ่ะกูถามจริงๆถ้าคนเขาเชื่อเขาจะพิมพ์แม้เนี่ยหกสิบสองหกสิบสองอะไรเนี่ย
เขาเชื่อก็มึงคนเดียวนี่แหละไม่เชื่อกู
ไม่นี่คน
ก็ตอนนั้นมึงไม่ใช่อายุเท่านี้
คนหรือปีศาจไอ้ยี่สามร้อยหกสิบ
<laughs> ไม่ตอนมันมาเมืองทองอ่ะ มันก็ทรงประมาณเนี้ยแม่งอายุสิบเก้าเงี้ยสิบเจ็ดเนี้ย
ทรงประมาณนี้หมายความว่าอะไร
ไอ้เหี้ยมันก็แก่มาแล้วอะ
หน้าตาไม่เปลี่ยนไง
มึงแก่มันไม่มีวัยรุ่นเลยเหรอมึงข้ามมาเลยจากวัยรุ่นจากเด็กแล้วมาแก่อย่างเงี้ยเหรอ โกงพาสปอร์ตดิ
เอาคนอะไรอยู่ที่บ้านกูด้วยเหรอรู้เนี่ย
เอาเฮ้ยทะเลาะคนดู
แม่บ้าหรือเปล่า
เอาเว้ย
เฮ้ยทะเลาะคนดู
มาแค่มาแค่เบิร์นบอก
อยู่มาอยู่ที่แอฟริกาเหรอ
เว้ย
มาแค่เบิร์นบอกสามเจ็ดคุยอะไร มันรู้เห็นไหมมันรู้มันไม่ใช่ เออพวกกูรู้
คาราโอเกะก็ได้
โอ้โห จริงๆคนไม่เชื่อขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ใช่ดิ
เขาบอกน้องยุ้ยยี่ห้า
ขอบคุณค่
เออนี่
ยุ้ยเด็ก
ะ
ออก
ยุ้ยหน้าเด็ก
ก็นี่ไงก็รุ่นเดียวกับคุณดานโญ่
เนี่ยอายุยี่สิบสี่อายุยี่สิบห้าเนี่ยโห
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ารุ่น
ไอ้ดิ
เอายิบ
เดียวกัน
มีคนบอกมึงเกิดมาแก่เลยไอ้เหี้ย ด่าดิด่าดิ
เขาบอก เขาบอกว่าเดินเดินไปแจ้งเกิดที่อเมริกาใช้เวลาสามปี
เออมึงไปกับกูมั้งมึงรู้ได้ไงวะ
ตอนนี้เดินเนี่ย
โอ้ยเออ ไอ้เชื่อกูได้ฮานะ
แต่ว่าตอนนั้นน่ะจุดเปลี่ยนหนึ่งเลยนะที่ได้อยู่ทรูอ่ะต้องไปออกรายการ Heart of Gold สมัยตอนเป็นวิหกเกิร์ล
อุ้ยตอนนั้นกำลังพีคเลย
อุ้ย
ใช่คือ
หาลำโกต้นหอมอย่างนี้นะ
แต่ตอนนั้นตอนแรกอะโอเคไปแบบมีพี่หอมมีพี่ป๋องพี่แจ็คเล็กอะไรอย่างเงี้ยพอ
พี่ป๋อง
อืม
เสร็จปุ๊บพี่ต้นหอมมาไม่ว่างอยู่เทปหนึ่งแล้วเขาก็เลยเอาเราอะไปนั่งอยู่ในรายการ
อืม
ตอนนั้นรายการนั้นดีมากนะ
แทน อันเนี้ยต้องบอกต้องให้เครดิตพ่อป๋องว่าเป็นหนึ่งในเรือจ้างนะเพราะว่าพ่อป๋องเป็นคน
เอาอีกแล้วเหรอ
เป็นคนเป็นคนบอกผู้ใหญ่ว่าเฮ้ยน้องคนนี้มันใช้ได้ทรงน้องคนนี้มันดี
เอาคลิปป่ะเดี๋ยวพี่ส่งให้คลิปเรือจ้างอ่ะ
เอออะไรอย่างเงี้ยพ่อก็เป็นแบบเหมือนหนึ่งในเรือจ้างเหมือน
เดี๋ยวจ้างเดี๋ยวจ้าง
คือตอนนั้นคือพ่อก็เริ่มแบบเริ่มโอ้อวดสรรพคุณว่าเป็นเรือ
กัน
ใช่ใช่ใช่แล้วเริ่มแล้วเริ่ม
จ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหรอ เริ่มแล้วเหรอ
เออ
<laughs> เออพ่อก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ประมาณนี้ก็เลยแบบได้ได้อยู่ True Vision ยาวๆยูว่าจุดเปลี่ยนที่ทำให้คนจำยุ้ยได้อะคืออยู่มาทรูทรูวิชั่น
จากนี้แหละเป็นกีฬาเพราะผู้หญิงในวงการกีฬาน้อยตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่ เออจริงๆไม่ได้แบบมีสมัยนี้อะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนแบบมันมันหาน้อยมากเอออันเนี้ยเรื่องจริง
อืม น้อยมาก อืม ถือว่าเป็นเจ้าแม่ได้ไหม
วิเรียกเจ้าแม่เลยเหรอ
เริ่มแรกๆเลยไง
หรอก็ก็ยุคแรกๆอะก็ใช่อะพี่เออ
ก็ได้อยู่นะ
อืมงั้นแสดงว่าพี่ป๋องก็เป็นคนปั้นยุ้ยชมัยพร
เออ เป็นเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งเป็นแบบว่าแบบแบบพอเวลาแบบอย่างคนจะจ้างงานเขามาถามเงี้ยพ่อก็จะ
ยอมรับอีก เขาอยู่
อืม
พูดแบบเฮ้ยเด็กคนนี้มันได้ทรงมันได้นะอะไรอย่างเงี้ยมันเก่งมันมันรู้จริงเออเนี่ยเอามาไป
นี่เด็กคนนี้มันได้ ตรงได้
แสดงว่าเขาเป็นตัวขับเคลื่อนของวงการแท้จริงนะ
ทำงานเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมเป็นผู้รันวงการ
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ขอบคุณพ่อด้วยนะคะ
เฮ้ยก็ไม่แย่นะนี่พี่หกเกออยู่นี่นี่นี่คน
เนี่ยตอนวิหกเกิน ข้าง
ข้าง
นี้
ล่างรูป
ล่าง
คืออะไรพี่ปอ
ร่างรูปร่าง
เอาเอายุ้ยหมดเลยวะ
รวมมิตรตอนนั้นนะยังไม่ได้ตอนนั้นยังไม่ได้จัดฟัน
ไม่แต่อันนี้จริงนะพี่เห็นตอนที่ยุ้ยโพสอ่ะ
เออ
พี่ว่าตอนนั้นดูคิ้วๆอ่ะเป็นสายคิ้วๆมากกว่า
เฮ้ยแต่จริงๆแต่พูดตรงๆนะตอนนั้นน่ะผู้ชายจีบเยอะมากนะ
ตอนนี้เป็นเซ็กซี่ไปแล้วเหรอ
ตอน
มีมี
เฮ้ย
นี้ล่ะ
นักบอล inbox ป่ะ
เออ
ตอนนี้มีไหม
ตอนนี้ไม่มีแล้วไม่มีใครมายุ่งแล้วเออแต่แต่สมัยนั้นน่ะคนจีบเยอะ
อ่า
inbox แน่นมีนักบอลด้วย
อุ๊ย
อุ้ย
เฮ้ย
แต่ไม่มีธีรเทพนะคือธีรเทพเป็นพี่ชายมาตั้งแต่ต้น
ตัว
นี่
เลยอันนี้
เอ้าทำไมทำไม
ครับ
ไม่มี
พูดก่อนทำไม
ทำเอา
ไม่ไม่ข้อความอยู่ในสแปม
ทำไมพูดก่อนเออใช่
ข้อความอยู่ในสแปม
แต่มีมีนักบอลหลังไมค์มาคุยมี
อาถามยุ้ยผมกับยุ้ยคือผมชัดเจน
เออ
แล้วผมเป็นคนชัดเจนถ้าผมชอบใครผมก็จีบตอนนั้นน่ะ
เออ
จริงดิ
สมัยนั้นน่ะเออ
ไม่ใช่ว่าชอบใครก็ซื้อไม่ใช่
ไม่ไม่สมัยนั้นโอ้สมัยก่อนนี่สมัยก่อนนี่คือมันมั่นหน้ามั่นหน้าว่า
เออ ตอนนี้ล่ะ
มา
กูยังไงไม่ต้องซื้อ
ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ต้องซื้ออะไร ไม่มี
เออ เนี่ย
แต่กับน้องยุ้ยตอนนั้นก็โหก็อืมโอเคนะสมัยนั้นน่ะเราคิดโอ้โหตอน
ก็เนี่ย คือไงวะพี่
ตอนตอนชอบไหมอย่างนี้ชอบไหม
นั่นคือไงวะ นั่นคือไงวะ
ชอบตอนนั้นมันเราไม่ค่อยเห็นแบบนี้ที่สนามบอลด้วยตอน
อ่
เออ
นั้นคิด
า
ตอนนั้นฟันเคี้ยวยังไม่ได้จัดฟันเลยตอนจัดฟันนี่ถอน
เฮ้ยแต่ตอนนั้นเอาจริงพูดตรงว่าตอนนั้นก็น่ารัก
เออก็น่ารักนะ
ตอนนั้นถอนฟันไปเก้าซี่อ่ะจริง
กาวซีมถอนหมดปากเลยมั้ง
หน้าไม่เหลือแค่เนี้ย
ไม่ข้างหน้านี่ไปหมดเลยนะไม่มีนะ
แต่ตอน
ไม่
เป็นน้าเต่าเชิญยิ้มอ่ะ
คนอื่นเขายิบคนอื่นเขาถอนข้างในนะไอ้ยุ้ยถอนข้างหน้าหมดเลยเก้าเก้าสี่ขบวนขบวนห้าข้างล่างสี่
โหดร้ายมากเท่านั้นที่มี
ไอ้คนใส่เสื้อเชิ้ตขวาขวานี่ไอ้เป้งป่ะเป้ง
พี่นี่ไม่ไม่พี
จิรยุทธ์จำปางป่ะ
่เต้มงคลกิจอะ
เอ้ยไม่ใช่
เต้พระรามเจ็ดอะ
มึงเอ่ยชื่อเขามึงเคลียร์เขาเองนะ
ใช่ป่ะนั่นแหละแกจะไปตบใคร
มึงเอ่ยชื่อเขาอ่ะ
เอาแล้ว
ไม่มีพลิกแพลง
ไม่พลิกไม่พลิกเลยก็แกอาจจะไปดูบอลวันนั้นก็ได้
เอาแล้ว เอาแล้ว
ใช่ไหมล่ะแกมาจากพระรามเจ็ดไงแล้ว
เอ
โอเค
แกก็มาดู
โอเค
อ
แล้วแต่มึงนะ
เออ
โอ้โหใครวะ
อืม
ไม่ใช่แจ็คเกริชด้วยผมต้องกระเซิง
มึงอย่าวิเคราะห์อย่าให้มึงเชื่อทายมา
พี่ดานโญ่จะตอบเหมือนเขาไหมหรือว่าไง
เฮ้ยแต่แม่งมีโอกาสนะ
ตอนแรกก็คิดนะ
ใช่
เออนี่นี่
อะ ริโก้ลูอิสเหรอ
โดนแหวนที่สัส
เอา
โทษโทษ
พวกนี้ต้องฟูฟู
เออมันต้องหัวฟู
โอ้มึงอยากโชว์ขนาดนี้
เฮ้ยมีคนหนึ่งเว้ย ลูเบนดิอาส
อ๋อเออ
เชื่อกูอย่าทำไปรู้เยอะไอ้เหี้ยผิดประจำเลย
ไม่คือหนูนึกถึง
ถ้ามา
แล้ว
คนนึง
สายเก่งนะไม่ได้แล้ว
กูอายของเพื่อนด้วยจ้ะแล้วกูพาคู่นี้ด้วย
คน คนเนี้ยไม่ค่อยได้ลงแล้วมาได้ลงเกมนี้มาเทอุสนูเนสอีกคน
รุนโอนี่ก็
เฮ้ยเออไปไปได้
นึง ตอบนูเนสค่ะ
เออ ก็ต้องตามไปเนี่ยเออ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิดไม่เอา
โอเค เอาเปลี่ยนแล้วใช่ไหม
เอ
ไม่บางทีเขาอาจจะไม่เอาใครที่ยากขนาด
อยากนะ
อ่า
นี้มาก็ได้ไง
รูเบดิอาส
เออ
พี่ปา
ไม่เอาเอานูเนส
อ่า
ตามนี่ตาม
ชอบ
ตามนี่นะ
เพราะว่าผมผมจำได้ผมวิเคราะห์ผมจำได้ว่าผมพลาดเกมนั้น
ตามตามเออ
ผมพลาดเกมนั้น
อ่า
อะไรนะอะไรนะ
แล้วจังหวะ
หนึ่งสอง
เมื่อกี้มันบอกอะไรนะ มันบอกบอก
นูเนสสามคน
นูเนส
สามคนสามคน
โอเค
ฮะ
นูเนสมา
สามคน
มึงมึงจะฉีกอยู่แล้วไงมึงเอา
ติอุสนูเนส
นูเนสไหนวะ
ว่า มาเตอุสนูเนสที่มาจากวูฟไง
มาเทอุสนูเนสไงมาจากวูฟไงที่ย้ายมา
เออ ก็มึงเลขไปแล้วมึงไม่ต้องมายุ่ง
เฮ้ยใช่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 ไอ้เหี้ยมัน
มึงไม่เอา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 
ได้
ผม
ไม่
แล้ว
ผมมันทรงนี้เลย
ได้แล้วไม่ตัดหมดเวลาแล้วไม่ตัดแล้ว
ผมผมมันทรงนี้เลย
ไม่ตัดแล้วไม่ตัดแล้ว
ไม่ใช่แล้วมันตอบเหมือนกันได้ไงเหี้ยมัน
มึงอ่ะนั่ง
อันตรายนะมันไม่ได้
มึงไม่ตัดแล้วมึง
มันอันตราย
เปิดเลย
ไอ้เหี้ยขอโทษนะไม่น่าเชื่อว่าลูกอมลูกเดียวเนี่ยไม่จะเกี่ยงขนาดนี้
ไม่แล้วอม
เปิดเลยมึงนั่งเฉยๆมึงอ่ะ
เฉลยเลย สามแต้มสองแต้มลีซอหนึ่งแต้ม ข้อสุดท้ายตัดสินไงตัดสิน
เฮ้ย
เอ้ย
เหมือนกันเหมือนเดิม
เออมัน กลางทีมเด็กกลางทีมเด็ก
แล้วชิงตอบก่อนไงชิงตอบก่อน
แล้วก็มั่นใจซะด้วย
ไปไปไป
ไอ้เหี้ย
มึงเมื่อไหร่ได้แดกวะ
เต็ม มึงก็แหม
เร็วเร็ว
เออมึงแดกดิ
เร่งจังไอ้เหี้ยไม่แดกเองล่ะ
โอ้
แหมเร่งจัง
ก็มึงแพ้ไง
แพ้โอ้โห
เออไม่ต้องโอ้โห
ไอ้เหี้ยกูเห็นโหกูแม่งไม่น่าเหลือกตาเป็นโทรศัพท์เลยไอ้เหี้ยกูเห็นแม่ง ย้อย
ฮะอะไรเหรอพี่เฮ้ย
เออเอา
ไอ้น้อง
ยอด
มึงอย่า
ที่
โอมเร็ว
ไปพูดเฮ้ยมึงอย่าไปพูดนะยุ้ยโอไม่พี่ไม่เอานะ มึงพูดให้ดีนะ
มาโอบไว้ก่อนแล้วเมื่อกี้
เร็ว
โอ้
อ๋อ
มึงมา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 
ปิดปากมา
มาปิดปาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันหก
มาเร็ว นั่งเลย
เดี๋ยวมันหกมันหกอดำ
เออเร็ว
อดำ
เร็วมานั่งก่อนเออ
กูอมอยู่กูเบื่ออะไรอ่ะ
เออ
ไม่เอา
เร็ว
ทำเลยเพื่อดำ
เร็ว
ไอ้ดีนะไม่ใช่รสชาติออกมาเป็นคาราบาวไม่เอาเลยนะ
เอาน้ำมา
อืม นี่กูยังไม่นี่กูยังไม่ได้กัดเลยขนาดกูยังไม่กัด
เฮ้ย
เร็วมึงอ่ะมึงเกแดก
ว้ายไม่ต้องพูด
อยู่เกแดกแย่กว่านี้แดกเลยไป
เอาไป
ไม่เอา
ถือให้หน่อยถือให้หน่อย
ไม่เอาไม่ช่วยมึงหรอก
กาแฟกาแฟกาแฟทอด
เดี๋ยวยังไม่หมดอ่ะมึงอ่ะ ยังไม่หมดซอ
ผสมน้ำนะ
ยังไม่หมด
นี่คืนนี้เดี๋ยวเจอรีซอร์นะเฟซถามไม่นอนเหรอ จัดจัดของอยู่
แล้ว แล้วเมื่อคืนนอนตีสี่
แล้วพรุ่งนี้มีงานเช้าด้วยหกโมงต้องออกจากบ้านแล้ว
เออ นั่นเปิด
พี่ฝากฝากไว้
กูต้องไปแหลมฉบังนะพรุ่งนี้เช้า หกโมง
มึงแดกเลย
เฮ้ยถ้ามึง
เว้ย
เออแดกดิ
กลัวเข้ม ผสม ผสมน้ำ
อันนี้เต็มปากเลยเนี่ย
นะอ่ะก็ขอแสดงความยินดีหน่อย
มีมีพลุข้างหลังด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
เอ้าอวยพรลีซอร์เป็นฝาฝรั่งเศสปิดท้ายหน่อยในฐานะที่เขา ใช้ชีวิตคู่
ใช่ใช่ เดี๋ยวผมจะตัดตอนนี้ไปลงในโซเชียลมีเดีย
เดี๋ยวกูจะด่านะ
เดี๋ยวกูชิด่า
กูจะด่ามึง
วันนั้นมึงกูสาจะไม่ด่ากูวันนี้มึงด่า
ไม่วันนั้นนะกูอยากตบจริงๆไม่กล้า
มึงรู้สึกไงวันนั้นมาถามจนมึงรู้สึกไง
ไม่กล้า รู้สึกดีรู้สึกดีจริงๆ
ที่เห็นกูอยู่ในงานวันนั้น
กูไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งอะกูต้องไปวันแต่งงานกับมึง
เออ
เออนี่พูดจริงพูดจริงจริงๆโอ้ตีป้าที่กูเห็นมาก่อนไอ้เหี้ย
จากเมื่อก่อนที่มึงเห็นนะ อ่ะ
แม่ไม่น่าเปลี่ยนมาเป็นคนดีเลย มึงเปลี่ยนมาขนาดนี้ทุกคนเปลี่ยนได้ อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนเปลี่ยนได้
เฮ้ยตรงนี้เฮ้ยจะขอตรงนี้เลยตรงนี้ขอให้กูเลย ถ้ามึงเปลี่ยนได้ทุกคนเปลี่ยนได้
เออทุกคนเปลี่ยนได้โอ้โห
ไอ้เหี้ยจริง
Il vient de se marier, je lui souhaite bonne chance, beaucoup d'enfants dans sa vie.
นี่นี่
มึงอยากมีลูกปะ
ๆยากยาก
มึงทำเป็นไหม
เป็น
ทำไมนายโยมมึงจะทำแทน
ถ้าไม่เป็นก็มาโชว์กูเดี๋ยวกูสอนมึงอ่ะ
ใช่เพราะตอนนี้มันทำหลายคนแล้วนะมันมีลูกหลายคนแล้ว
เอาไม่ใช่นะมึงอะพูดดีๆนะเออพูดดีๆเออ
อ้าว พอกูพูดงี้มึงไม่ยอม
จัดไม่จบไม่จบไม่